สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของสัตว์ที่เรียกว่าหน้าตาแปลกแต่น่าทึ่งมากๆตัวหนึ่งเลย นั่นก็คือตัวกินมดครับ เรามีข้อมูลมาพอสมควรเลยวันนี้ก็จะมาคุยแคะแกะกาวเอาเรื่องน่าสนใจ ข้อเท็จจริงแปลกๆเกี่ยวกับมันมาคุยกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมครับ ผมว่ามีเรื่องหนึ่งที่แบบเปิดมาก็ว้าวเลย คือรู้ไหมครับว่าสัตว์ชนิดเนี้ยไม่มีฟันเลยนะ
ใช่ค่ะ ไม่มีเลย
ไม่มีฟันสักซี่ และที่เด็ดกว่านั้น ลิ้นมันนะครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวกินมดยักษ์เนี่ยนะ
ค่ะ ตัวยักษ์นี้สุดยอด
หูยยาวได้ตั้ง 60 เซนเลย เหลือเชื่อมาก
ค่ะ คือตัวกินมดนี่เป็นอะไรที่เป็นตัวอย่างวิวัฒนาการที่แบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ สัตว์เลี้ยงโลกด้วยนมที่พิเศษจริง ๆ วันนี้เราก็จะมาดูกันตั้งแต่ชนิดของมัน พฤติกรรมการปรับตัวไปจนถึงบทบาทในระบบนิเวศเลย ซึ่งแบบสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
โหฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มกันที่ครอบครัวมันก่อนเลยดีกว่า ในข้อมูลที่เรามีนี่ มันก็มีหลายแบบเนอะครับ
ค่ะ หลักๆก็จะมีตัวกินมดยักษ์ Giant Anteater ค่ะ
ครับ ตัวใหญ่
ใช่ ตัวใหญ่สมชื่อเลย อันนี้จะอยู่บนพื้นดินเป็นหลัก
ๆ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกกลุ่มที่แบบเก่งเรื่องปีนป่ายอยู่บนต้นไม้มากกว่า
อ๋อทาแมนดัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทามันดัวก็จะมีพันธุ์เหนือพันธุ์ใต้ ตัวจะขนาดกลางๆหน่อย ปีนต้นไม้เก่งเลยพวกนี้
แล้วก็มีน้องเล็กสุดตัวจิ๋ว
ตัวกินมดแคระหรือ Silky Anteater อันนี้น่ารักมาก ตัวเล็กนิดเดียว
ๆ ครับ ก็นักปีนป่ายเหมือนกัน แสดงว่าถึงชื่อจะเหมือนกัน แต่ก็มีวิถีชีวิตต่างกันไปตามที่อยู่เลยนะ
ถูกต้องค่ะ ความหลากหลายนี่มันสะท้อนการปรับตัวได้ดีมากเลย แล้วเรื่องที่อยู่ล่ะคะ จากข้อมูลเป็นไงบ้าง
ที่อยู่ก็โอ้โห กว้างมากเลยครับ ตั้งแต่เม็กซิโกตอนใต้ลากยาวไปถึงอาร์เจนตินาเลย คือเจอได้ทั้งในป่าฝน ทุ่งหญ้า หรือแม้แต่ป่าชายเลนก็มี
โห ปรับตัวเก่งมากนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แสดงว่าอยู่ได้หลายแบบเลย ป่าทึบก็ได้ ทุ่งโล่งก็อยู่ได้
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ความสามารถในการอยู่ในระบบนิเวศที่ต่างกันมาก ๆ แบบนี้ แต่ถึงจะเก่งเรื่องที่อยู่ยังไงนะคะ เรื่องกินนี่ดูจะแบบว่าเฉพาะทางมาก ๆ เลย
ใช่เลยครับ อันนี้คือที่มาของชื่อมันเลย ตัวกินมด อาหารหลักคือมดกับปลวก
เน้น ๆ เลย
เน้นๆเลยครับ วิธีหากินก็เท่มาก คือใช้กรงเล็บเท้าหน้าครับ แข็งแรงแล้วก็แหลมมาก
คมกริบเลย
ขุดเข้าไปในรังมดรังปลวกเลย เหมือนมีจอบติดตัวมาเลย
กรงเล็บนี่ไม่ใช่แค่ขุดนะคะ เอาไว้ป้องกันตัวได้ด้วย แต่เรื่องกินนี่สิคะ เด็ดจริง
ใช่ครับ พอกรงเล็บปัดทางปุ๊บ ก็ถึงคิวอาวุธลับ ลิ้นยาวๆเหนียวๆนั่นแหละครับ ตัวกินมดยักษ์นี่ลิ้นยาวๆ 60 เซนอย่างที่ว่าไป
ค่ะ ยาวมาก
แล้วไม่ใช่แค่ยาวนะ ตอนมันตวัดลิ้นเข้าออกในรังจับมดจับปลวกอะครับ เร็วมาก แบบ 150 ครั้งต่อนาที
โห นึกภาพตามนะคะ ลิ้นยาวๆ เหนียวๆ กวาดมดเข้ารัวๆ เลย มันเป็นกลไกที่มีประสิทธิภาพสูงมากจริง ๆ กับเหยื่อตัวเล็กๆ เยอะๆ แบบนี้
แล้วที่พีคอีกอย่างคือไม่มีฟันครับ ไม่มีเลย ตอนแรกผมก็งง เอ๊ะ แล้วมันเคี้ยวยังไง
นั่นสิคะ
ปรากฏว่าธรรมชาติให้กระเพาะมาแทน คือกระเพาะมีกล้ามเนื้อแข็งแรงมาก ทำหน้าที่บดมดบดปลวกแทนฟันเลย
อ๋อ เหมือนมีเครื่องบดในตัวเลย
ใช่ครับ เหมือนมีเครื่องบดในท้องเลย
สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ คือ การปรับตัวทั้งหมดนี้มันทำงานร่วมกันได้แบบลงตัวเป๊ะเลยนะคะ ลิ้นที่ทั้งยาว ทั้งเหนียว ทั้งเร็ว กรงเล็บที่แข็งแรงไว้ขุดแล้วก็ป้องกันตัว จมูกยาวๆ รับกลิ่นดีเยี่ยม หาเหยื่อใต้ดินได้สบาย ขนก็หนาป้องกันแมลงกัด แล้วก็มาถึงเรื่องไม่มีฟัน แต่ระบบย่อยอาหารก็พัฒนามาเพื่อบดแมลงเปลือกแข็งโดยเฉพาะเลย คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ เป็นผลของวิวัฒนาการล้วนๆ ที่ทำให้มันเป็นสุดยอดนักล่ามดกับปลวกจริง ๆ การปรับตัวพวกนี้แหละค่ะ มันสัมพันธ์กับวิธีการหากินของมันโดยตรงเลยทำให้มันอยู่รอดได้ในบทบาทเฉพาะทางแบบนี้
ฟังดูเหมือนเป็นเครื่องจักรชีวภาพเลยนะครับ ออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะจริง ๆ แล้วพฤติกรรมอื่นๆล่ะครับ อย่างเรื่องนอนที่บอกว่านอนนานมาก วันละ 15 ชั่วโมง อันนี้ก็น่าสนใจ มันเกี่ยวกับอาหาร หรือว่าเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ การนอนนานๆ ตั้ง 15 ชั่วโมง แล้วก็มักจะหากินตอนพลบค่ำกลางคืน หรือไม่ก็เช้ามืดๆ พฤติกรรมแบบ crepuscular nocturnal เนี่ยน่าจะเกี่ยวหลายอย่างนะคะ อย่างแรกก็อาจจะเลี่ยงอากาศร้อนตอนกลางวัน 2. คือเป็นช่วงที่มดปลวกบางชนิดอาจจะออกมาเยอะ 3. ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเผาผลาญพลังงานหรือ metabolism ที่ค่อนข้างต่ำของมัน
อ๋อ เหมือนพวกสล็อตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยู่ในอันดับเดียวกันเลย การนอนเยอะๆ ก็อาจจะเป็นวิธีประหยัดพลังงานอย่างหนึ่ง เพราะอาหารที่กินเข้าไปถึงจะเยอะ แต่พลังงานเทียบต่อน้ำหนักอาจจะไม่สูงมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันโยงกันหมดเลย แล้ววงจรชีวิตมันล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง การเลี้ยงลูกนี่ดูทุ่มเทมากเลย
ใช่ค่ะ อย่างตัวกินมดยักษ์นะคะ ปกติจะออกลูกทีละตัวเดียวเองเนาะ
น้อยมากนะ
ใช่ค่ะ ทีละตัว แล้วลูกที่เกิดมาเนี่ยไม่ได้อยู่ในโพรงนะ แต่จะปีนขึ้นไปเกาะหลังแม่เลยตั้งแต่เกิด
โห เกาะหลังไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยเหรอครับ
ตลอดเลยค่ะ แม่จะแบกลูกไปแบบนั้นเลย 6-9 เดือนเป็นภาพที่น่ารัก แล้วก็เป็นการลงทุนของแม่ที่สูงมากเหมือนกันนะ ทั้งพลังงานทั้งเวลา
แต่ก็ปลอดภัยสำหรับลูกน้อยแล้วก็ได้เรียนรู้จากแม่โดยตรงเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการสอนงานไปในตัวเลย แล้วลูกก็จะอยู่กับแม่นานเหมือนกันนะคะ
นานแค่ไหนครับกว่าจะแยกตัว
อยู่ไปจนอายุราวๆ2 ปีเลยค่ะ ถึงจะโตพอจะออกไปใช้ชีวิตเอง หากินเองสร้างอาณาเขตของตัวเอง ส่วนอายุไขถ้าอยู่ในที่ปลอดภัยอย่างสวนสัตว์ก็อยู่ได้นานนะ 15-20 ปีเลย
ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ อายุยืนพอสมควร แต่การที่ออกลูกทีละตัว เลี้ยงนานแบบนี้ก็ทำให้ประชากรมันฟื้นตัวช้าถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมา ซึ่งก็น่าห่วงเหมือนกันเวลาพูดถึงภัยคุกคาม
พูดถึงภัยคุกคาม ถึงมันจะดูเนิบๆช้าๆ แต่ในป่าจริงๆ ก็มีศัตรูเหมือนกันนะอย่างพวกเสือจากัว เสือพูม่า
ค่ะ นักล่าขนาดใหญ่
แต่ตัวกินมดก็ไม่ได้ยอมง่ายๆนะครับ
ป้องกันตัวได้ดีเลย มีรายงานว่าทำอันตรายนักล่าได้เหมือนกันนะ
แล้วมันมีท่ายืนขู่ด้วยใช่ไหมครับ ยืนสองขาหลังกางแขนหน้าออก
ใช่ใช่ทำให้ดูตัวใหญ่ขึ้น น่ากลัวขึ้นแบบว่า อย่าเข้ามานะ ลองนึกภาพตัวกินมดยักษ์ยืนสองขาดูสิคะ คงจะดูเกรงขามไม่เบาเลย
ครับคงจะน่ากลัวน่าดู แต่ก็น่าเศร้านะครับ ที่ศัตรูตัวจริงของมันตอนนี้กลับไม่ใช่เสือพวกนั้น
นั่นสิคะ ภัยที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้คือ เรื่องที่อยู่
ใช่เลยครับ การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย อันนี้เป็นภัยคุกคามหลักเลย โดยเฉพาะตัวกินมดยักษ์นี่สถานะคือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์แล้ว vulnerable
ค่ะ เพราะป่าถูกทำลาย พื้นที่เกษตรขยายตัว ถนนตัดผ่าน ไฟป่าอีก
โดนรถชนก็เยอะนะครับ
ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย เพราะมันไม่ได้กระทบแค่ตัวกินมด แต่มันโยงไปถึงระบบนิเวศทั้งหมดเลย การเสียที่อยู่เนี่ยกระทบทุกชีวิตแหละค่ะ แต่กับสัตว์ที่เฉพาะทางมากๆ อย่างตัวกินมด ผลมันยิ่งแรง
เฉพาะทางที่ว่านี่ก็คือเรื่องอาหารเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะพอกินแต่มดกับปลวก พอป่าที่เป็นบ้านของมดกับปลวกหายไป อาหารมันก็หายไปด้วย แล้วมันปรับตัวไปกินอย่างอื่นก็ยากมาก
แล้วถ้าเกิดตัวกินมดมันน้อยลงหรือหายไปจริงๆล่ะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนอกจากว่าเราจะอดเห็นสัตว์หน้าตาแปลกๆตัวนี้ไป
โอ้โห ผลกระทบมันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ เพราะตัวกินมดเนี่ยบทบาทสำคัญของมันคือ เป็นผู้ควบคุมประชากรมดและปลวกตามธรรมชาติเลย
ควบคุมประชากร
ใช่ค่ะ มันกินมดกินปลวกวันหนึ่งเป็นหมื่นๆตัวเลยนะ ช่วยไม่ให้แมลงพวกเนี้ยมันเยอะเกินไปจนเสียสมดุล
การคุมมดคุมปลวกนี่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำคัญมากค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าไม่มีตัวกินมดคอยคุมเนี่ย มดกับปลวกจะเยอะขนาดไหน ผลที่ตามมาก็คือ 1 เลย ความเสียหายต่อพืชเกษตร ต้นไม้ในป่า มดบางชนิดก็เป็นศัตรูพืช ปลวกนี่ก็กินไม้เลย 2 คือกระทบห่วงโซ่อาหาร สัตว์อื่นที่กินมดกินปลวกเหมือนกัน ก็อาจจะแย่งอาหารกันหรืออาหารไม่พอ 3 คือเรื่องดินค่ะ ถึงมดปลวกจะมีส่วนช่วยพรวนดิน ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ แต่ถ้ามันเยอะไปมันก็อาจจะกระทบสมดุลแร่ธาตุหรือโครงสร้างดินได้เหมือนกัน
โอ้โห ไม่เคยนึกเลยครับว่า สัตว์ตัวเดียวหายไป มันจะส่งผลเป็นทอดๆได้ขนาดนี้ทำให้เห็นภาพเลยว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันจริง ๆ ในธรรมชาติ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้น จะเห็นเลยว่าบทบาทของตัวกินมดมันสำคัญมากจริง ๆ กับการรักษาสมดุล มันไม่ใช่แค่สัตว์แปลกๆ แต่มันคือกลไกสำคัญในระบบนิเวศ การที่มันอยู่รอดได้มันก็สะท้อนว่าระบบนิเวศตรงนั้นยังสมบูรณ์ดีอยู่ การที่มันกำลังแย่ก็เป็นสัญญาณเตือนสุขภาพของระบบนิเวศนั้นๆ ด้วย
แต่ทั้งหมดที่เราคุยเม่นหนานี่ มันบอกอะไรเราบ้างครับ คือมีเรื่องน่าทึ่งเยอะมาก ตั้งแต่ลิ้นสุดยอด กระเพาะมหัศจรรย์ ไปจนถึงบทบาทที่ขาดไม่ได้ในธรรมชาติ
ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องตระหนักว่าตัวกินมดไม่ใช่แค่สัตว์หน้าตาประหลาด แต่มันคือองค์ประกอบที่จำเป็นจริง ๆสำหรับระบบนิเวศในอเมริกากลางอเมริกาใต้ มันคือผู้ควบคุมแมลงตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพมากๆ การอยู่รอดของมันก็ผูกกับสุขภาพของป่าของทุ่งหญ้า การอนุรักษ์ตัวกินมด ก็เลยไม่ใช่แค่ช่วยสัตว์ชนิดเดียว แต่มันคือการปกป้องระบบนิเวศทั้งหมดที่มันอยู่เลยค่ะ
ครับ ทำให้เราต้องมองมาในมุมใหม่เลย ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา แต่เป็นความสำคัญในภาพรวม
ใช่เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดต่อนะคะ คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าภัยคุกคามหลักของมันคือที่อยู่มันหายไป เสื่อมโทรมลง ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากมนุษย์เรานี่แหละ คำถามก็คืออนาคตของสัตว์ที่มันวิวัฒนาการมาแบบเฉพาะทางมาก ๆ แบบนี้ จะเป็นยังไงต่อไปในโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกิน แล้วการดิ้นรนต่อสู้เพื่ออยู่รอดของมันเนี่ย มันกำลังสะท้อนภาพสุขภาพโดยรวมของระบบนิเวศโลก ซึ่งเป็นบ้านของพวกเราทุกคนอยู่ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ ชวนคิดมาก ๆ เลยครับ การอยู่รอดของสัตว์ที่ดูไกลตัวเรามาก ๆ จริง ๆ แล้ว มันอาจจะเชื่อมโยงกับภาพใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ